คือตอนแรกเป็นคนที่ไม่มีหน้าอกเลย <laughs> กลัวแบบจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย วันนั้นที่ออกมาจากห้องผ่าตัดเพื่อนก็ชมขนาดก็กำลังดีเลย ใส่เสื้อผ้าสวย แฟนชอบมาก แฟนเป็นคนให้มาทำไปเลยไปทำเลยโอนตังค์ให้เลย สวัสดีค่ะ ชื่อปานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นแอดมินให้กับการขนส่งทำธุรกิจกับที่บ้านค่ะ รู้จักจากเพื่อนค่ะ เพื่อนแนะนำมา เพื่อนมาทำเสริมหน้าอกที่นี่ คือตอนแรกเป็นคนที่ไม่มีหน้าอกเลย <laughs> คือแบนมาก ก็เลยคิดว่าอยากจะทำเพื่อที่จะใส่เสื้อผ้าให้มันสวยแล้วก็ดูมั่นใจค่ะ แนะนำเรื่องซิลิโคน เสร็จแล้วก็จะแนะนำขนาดไซส์ว่าขนาดตัวเรานี่เหมาะกับไซส์ไหน คุณหมอแนะนำไซส์มาที่ 325 ถ้าจะเลือกขนาดคุณหมอก็ให้ได้ค่ะ แต่นี่เพื่อความปลอดภัยก็เลือกเชื่อคุณหมอ ตั้งใจมาทำตามคุณหมอเลย <laughs> คุณหมอแนะนำอันไหนก็ทำอันนั้นเลย ไม่มีที่คิดมา กังวลค่ะ เพราะว่าการเสริมหน้าอกเป็นผ่าตัดใหญ่ก็กลัวความเจ็บหรือว่ากลัวแบบจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ค่ะ จะว่าไม่เจ็บเลยก็ไม่ได้ <laughs> มีปวดปวดตึงๆ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่ารถ10 ล้อทับอะไรขนาดนั้นเนี่ยที่เขาพูดกัน จริงๆก็วันนั้นที่ออกมาจากห้องผ่าตัดก็ลุกเดินได้ เข้าห้องน้ำเองได้ ทานข้าวเองได้ ดูแลอย่างดีค่ะ ดูแลตั้งแต่ผู้จัดการพี่ผู้ช่วยพยาบาล แล้วก็คุณหมอให้คำแนะนำดีมากค่ะ มีค่ะ เพื่อนก็ชม เพื่อนก็บอกว่าไปทำที่ไหนมาโอเคนะ ขนาดก็กำลังดีเลย ใส่เสื้อผ้าสวย มั่นใจมาก <laughs> ชอบมากค่ะ เพราะว่าเลือกตัวไหนก็ใส่ได้ เมื่อก่อนก็จะใส่ตัวนั้นก็โอ๊ยไม่มีนมเลย ใส่ไม่สวยเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ อยากจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่ามาถึงเราก็หลับ <laughs> เราไม่รู้เรื่องหรอกตื่นมาก็สวยแล้ว